เรื่องราวของชายหนุ่มที่ได้ฟื้นขึ้นมาและพบว่าความทรงจำของเขาเนี่ยขาดหายไปและมีชื่อใหม่ว่าอิสมาเอลเขาต้องไปช่วยนางเอกที่ถูกลักพาตัวไปจากพ่อเลี้ยงของเขาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Headshot และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเปิดเรื่องมาที่นายตำรวจคนหนึ่งกำลังเอารูปของเด็กๆให้นักโทษชายที่ถูกขังเดี่ยวไว้แบบแน่นหนาซึ่งเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าลี ลีคืออาชญากรระดับต้นๆของเกาะนี้เนื่องจากคดีลักพาตัวเด็กค้าอาวุธเถื่อนและต่างๆนานาซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ลีต้องถูกประหารกับสิ่งที่เขาทำกับเด็กพวกนี้และในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ก็ได้มีนักโทษคนหนึ่งที่กำลังถูพื้นอยู่ข้างหลังก็ได้หยิบมีดจากในถังน้ำมาแทงไปที่หลังของผู้คุมนายตำรวจที่เห็นแบบนั้นก็พยายามยิงเข้าไปในห้องขังแต่ก็ถูกลีเนี่ยขโมยปืนและออกจากห้องขังมาได้นะครับและนายตำรวจคนนี้ที่กำลังบาดเจ็บเขาเนี่ยก็พยายามจะหนีแต่ก็โดนลีเนี่ยจัดการไปได้ก่อนและลีเนี่ยก็ได้พานักโทษทุกคนออกมาจากห้องขัง ทำให้ผู้คุมที่ดักรออยู่กาดกระสุนแลกกับกลุ่มนักโทษจนตายกันหมดและนั่นก็ทำให้ลีเนี่ยสามารถหนีรอดออกมาได้นะครับและภาพก็ตัดมาที่ริมชายหาดชายหนุ่มคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งแบบไม่ได้สติอยู่ที่ชายหาดและเขาเนี่ยก็มีแผลที่หัวเขาจึงพาชายหนุ่มไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสองเดือนต่อมาผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็มีชื่อว่าไอรีนซึ่งเธอเนี่ยก็กำลังจะได้เป็นหมอและเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนรักษาเขาคนนี้เมื่อเธอเห็นบาดแผลเต็มตัวเนี่ยเธอก็ได้คิดว่าใครกันที่ทำกับเขาแบบนี้และก็คิดว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่เธอหยิบป้ายข้อมูลผู้ป่วยและตั้งชื่อเล่นๆให้กับชายคนนี้ว่าอิสมาเอลสักพักชายหนุ่มคนนี้ก็ได้สติขึ้นมาและพบว่าตัวของเขาเองเนี่ยความจำเสื่อมไอรินจึงถามชื่อของเขาไปแต่ชายคนนี้เนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลยและหันไปเห็นป้ายข้อมูลผู้ป่วยเลยบอกกับเธอไปว่าเขาชื่ออิสมาเอลอิสมาเอลเนี่ยหยิบกระจกขึ้นมาและเขาก็เห็นภาพความทรงจำว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล็งปืนมาที่เขาและก็ยิงเขาและภาพก็ตัดมาที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับบอนดีและหัวหน้าของเขาเนี่ยทั้งคู่กำลังรอลีเพื่อจะตกลงธุรกิจกันแต่ลีดันมาสายจึงทำให้หัวหน้าของที่นี่ไม่พอใจพอลีมาถึงเขาเนี่ยก็ยังกินบะหมี่โชว์ต่อหน้าทั้งคู่ด้วยหัวหน้าของที่นี่เนี่ยจึงพูดขึ้นมาว่าเขาเคารพลีและจะไม่พูดอ้อมค้อมแต่จะขอยกเลิกธุรกิจทั้งหมดและยังบอกอีกว่าปืนห่วยๆของลีมาจากจีนและพวกแป้งต่างๆก็ไม่ใช่ของดีอะไรที่เขาอยากทำธุรกิจด้วยก็เพราะว่าเห็นลีเป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่การที่เขาฆ่าลีก็ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงเหมือนกันแต่ลีเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้แค่คุยเรื่องธุรกิจแน่แต่ทว่าก็มีลูกน้องลีหนึ่งคนที่รออยู่ด้านนอกแล้วได้ลงมาจัดการกับพวกของหัวหน้าจนหมดโดยใช้ไม้เหล็กที่เป็นอาวุธประจำกายของเขาจัดการและที่ด้านในโรงงานตอนนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิกาเป็นลูกน้องของลีเหมือนกันเธอเนี่ยก็ได้เปิดฉากจัดการพวกลูกน้องทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังหัวหน้าของบอนดีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆหยิบปืนขึ้นมาแต่ทว่าลีเนี่ยก็จับมือของเขาไว้ได้ทันและใช้ตะเกียบแทงไปที่คอของเขา บอนดีที่เห็นว่าหัวหน้าของเขาเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาและก็ทำอะไรไม่ถูกลีเนี่ยก็ได้ขยับเก้าอี้ไปใกล้ๆและบอกว่าปืนห่วยนี่จากจีนใช่ไหมและลีเองเนี่ยเขาก็ได้ยิงพวกลูกน้องจนตายทั้งหมดบอนดีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ได้ตัวสั่นและขอให้ลีไว้ชีวิตซึ่งบอนดีเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าวันที่ลีแหกคุกออกมามีคนไปพบชายหมดสติที่ริมหาดตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและเป็นคนที่ใกล้ชิดกับลีว่าเขาคนนั้นคืออิชมาเอลลีที่คิดว่าจัดการไปแล้วทำให้เขาเนี่ยอารมณ์เสียอย่างมากลีเนี่ยเอาปืนเล็งไปที่บอนดีตัวน้อยและบอกว่าอย่ามาหลอกเขาบอนดีเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเขาสาบานได้เขาไม่ได้โกหกขอแค่โอกาสครั้งนี้ครั้งเดียวซึ่งลีเองเนี่ยเขาก็ตอบตกลงไปและยิงไปที่หูของบอนดีและบอกบอนดีว่าไปทำแผลที่โรงพยาบาลนั่นซะและไปสืบเรื่องนั้นมาด้วยเวลาต่อมาบอนดีเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับบอนดีเนี่ยก็ได้โวยวายเพราะเขาต้องการจะทำแผลตอนนี้เลยซึ่งตอนนั้นเองไอรินที่ออกมาเห็นบอนดีกำลังอาละวาดอยู่จึงพาเขาไปรักษาซึ่งบอนดีเนี่ยเขาก็ได้ถามข้อมูลไอรีนเกี่ยวกับอิชมาเอลแต่ไอรีนเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรไปบอนดีที่รู้ว่าไอรีนกำลังปิดบังเขาอยู่เขาจึงพยายามบังคับให้เธอพูดแต่อิชมาเอลก็เข้ามาผลักตัวของบอนดีไว้ได้ทันและบอนดีเนี่ยก็ได้หันไปเห็นขวดยาเขาเลยหยิบขึ้นมาทุบหัวของอิชมาเอลทำให้สัญชาตญาณการต่อสู้ของอิชมาเอลเนี่ยตื่นขึ้นและกำลังจะหันไปจัดการบอนดีแต่ไอรีนเนี่ยเขาก็ห้ามไว้และปล่อยบอนดีไประหว่างทางกลับบ้านไอรีนเนี่ยบอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นอิชมาเอลอาจจะเป็นอันตรายได้หากอยู่ที่นี่ต่อไปไอรีนเนี่ยก็ได้เอารูปเอ็กซเรย์ให้ดูและบอกว่ามีสิ่งแปลกปลอมฝังอยู่ในกะโหลกของอิชมาเอลเธอไม่รู้ว่าคืออะไรและยังไม่ได้ผ่าออกซึ่งไอรีนเนี่ยก็จะพาอิชมาเอลไปที่จาการ์ตาด้วยกันเพราะที่นั่นมีเครื่องมือแพทย์ที่ดีกว่าและอาจจะปลอดภัยกว่านี้แต่อิชมาเอลเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะครับเพราะเขาต้องการที่จะรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่และเขาจะตามไปทีหลังไอรินที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็ได้ให้โทรศัพท์กับอิชมาเอลเอาไว้ติดต่อกับเธอระหว่างที่ไอรินกำลังนั่งรถบัสเพื่อที่จะไปจาการ์ตาพวกลูกน้องของลีเนี่ยก็ได้มาดักรอไว้ระหว่างทางและยิงคนขับทิ้งทันทีซึ่งพวกลูกน้องเนี่ยก็ถามว่าอับดีอยู่ไหนซึ่งอับดีเนี่ยก็คือตัวตนที่แท้จริงของอิชมาเอลนะครับแต่ก็ไม่มีใครตอบไอรินจึงโทรไปหาอิชมาเอลให้มาช่วยเธอพวกลูกน้องพอเห็นว่าไม่มีใครตอบก็เลยยิงคนบนรถแล้วก็มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังจะถูกยิงไอรินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงเข้ามาห้ามไว้ลูกน้องของลีคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ถามว่าอับดีอยู่ไหนแต่ไอรินเนี่ยก็ตอบไปว่าเธอไม่รู้จักบอนดีเนี่ยจึงบอกไปว่าอับดีคือคนที่ช่วยเธอไว้ที่โรงพยาบาลแต่อิชมาเอลเนี่ยไม่ได้ขึ้นรถมากับเธอด้วยตัดมาทางด้านอิชมาเอลพอเขามาถึงเขาก็รีบขึ้นรถมาตามหาไอรินทันทีแต่ก็ไม่พบเธอนะครับแล้วเขาเนี่ยก็เจอแว่นของไอรินตกอยู่ซึ่งในขณะนั้นพวกลูกน้องของลีก็กำลังจะขึ้นมาเผารถเพื่อทำหลักฐานพอดี ทำให้เกิดการต่อสู้กัน อิชมาเอลที่ยังจำการเอาตัวรอดและต่อสู้ได้อยู่ก็ได้จัดการกับพวกลูกน้องจนหมดพอลงมาจากรถอิชมาเอลที่กำลังจะถูกยิงรอมลีก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันแต่ก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยถูกยิงนะครับพออิชมาเอลได้โอกาสเขาก็ได้ไปจัดการกับลูกน้องคนนั้นอิชมาเอลก็ได้บอกให้รอมลีเนี่ยตั้งสติไว้และจู่ๆตอนนั้นก็ได้มีตำรวจเอาปืนมาทุบหลังจนเขาสลบลงไปต่อมาบอนดีก็ได้พาพวกของไอรีนและเด็กหญิงมาที่กบดานของลีนะครับแต่บอนดีเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพาเด็กนั้นมาด้วยมันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ยังพาไม่หยุดปากพี่เน่งของเราเนี่ยเลยทำการหยุดปากของบอนดีด้วยลูกกระสุนจำนวนหนึ่งแม็กทำให้บอนดีเนี่ยเงียบปากและตายในทันทีนะครับและหนังก็ตัดกลับไปที่อิชมาเอลที่กำลังถูกนายตำรวจสอบปากคำอยู่อิชมาเอลเนี่ยก็บอกว่าเขาแค่พยายามไปช่วยไอรีนแต่ก็ไม่พบเธอแต่ตำรวจคนนี้เนี่ยก็ไม่เชื่อและคิดว่าอิชมาเอลคือคนที่ฆ่าทุกคนบนรถและรอมลีด้วยเขาจึงให้ดูรูปของลีแต่อิชมาเอลเนี่ยก็จำไม่ได้ตำรวจคนนี้เนี่ยก็รู้ดีว่าอิชมาเอลคือใครเขาจึงได้เล่าเกี่ยวกับลีว่าทุกครั้งที่ลีปรากฏตัวจะเกิดการสังหารหมู่และเด็กๆที่อายุไม่เกินสิบปีก็จะถูกลักพาตัวไปเด็กพวกนั้นจะถูกทรมานและสั่งสอนและเติบโตมากลายเป็นนักค้าของเถื่อนหัวขโมยและนักฆ่านายตำรวจเนี่ยก็ได้เอารูปของลีที่นั่งคุยกับอิชมาเอลให้ดูเพราะอิชมาเอลก็เคยทำงานให้กับลีด้วยเหมือนกันซึ่งอิชมาเอลเนี่ยเขาก็เริ่มจำได้แล้วว่าเขาก็คือเด็กที่ถูกจับมาด้วยเหมือนกันและในตอนนั้นนายตำรวจคนนี้ที่ยังไม่ทันพูดจบไฟเนี่ยก็ได้ดับลงนายตำรวจเนี่ยก็เลยเดินมาที่กระจกเพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกแต่ทว่าตอนนั้นก็มีมีดเสียบมาที่หน้าของเขาและมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยลูกน้องของลีมาถึงแล้วซึ่งลูกน้องของลีคนหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาแทงอิชมาเอลแต่เขาเนี่ยก็ใช้โต๊ะมาเป็นเกราะกำบังทำให้มีดเนี่ยเสียบติดอยู่กับที่โต๊ะและต่อมาอิชมาเอลเนี่ยก็ได้จัดการกับลูกน้องคนนั้นแล้วพี่เหน่งที่มาพร้อมปืนลูกซองก็ได้ไล่ต้อนอิชมาเอลจนเขาต้องไปหลบใต้โต๊ะตอนที่พี่เหน่งกำลังใส่กระสุนเพิ่มแต่อิชมาเอลเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นในการโต้กลับทำให้ปืนตกไปที่โต๊ะและเขาเองเนี่ยก็พลาดท่าตกไปใต้โต๊ะเหมือนกันซึ่งพี่เหน่งของเราเนี่ยก็กำลังมองหาอิชมาเอลอิชมาเอลที่อยู่ใต้โต๊ะก็ยิงปืนลูกซองผ่านรูขึ้นมาเข้าหน้าพี่เหน่งเต็มๆซึ่งพี่ล้นอีกคนที่ตามมาทีหลังเห็นว่าเพื่อนของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วมันก็ได้เข้ามาใส่เดี่ยวกับอิชมาเอลทั้งคู่เนี่ยสู้กันอย่างดุเดือดจนกระทั่งอิชมาเอลเนี่ยพลาดท่าโดนพี่ล้นจัดการโดยการล็อกคอจากด้านหลังและพูดยั่วยุว่าอยากรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นทำให้อิชมาเอลเนี่ยของขึ้นขั้นสุดและก็ได้กระหน่ำหมัดซ้ายขวาไปที่หน้าแบบไม่ยั้งมือพอทุกอย่างสงบลงเขาเนี่ยก็เริ่มจำได้ว่าทั้งคู่ที่เขาฆ่าไปนั้นก็คือเพื่อนของเขาเองในตอนที่ทำงานให้กับลีอยู่ในระหว่างนั้นลีก็ได้โทรมาหาพี่ล้นพอดีและอิชมาเอลเนี่ยก็ได้รู้ว่าไอรีนเนี่ยอยู่ที่กบดานของลีและเขาก็ได้บอกกับลีว่าเขากำลังจะไปหา ในตอนที่อิชมาเอลมาถึงเขาก็พยายามจะหาน้ำกินในบ่อแต่ก็ไม่มีน้ำเลยและเขานั้นก็เริ่มจำทุกอย่างได้แล้วว่าเขาเคยถูกจับลงไปในบ่อพร้อมกับเด็กคนอื่นๆและในตอนนั้นเนี่ยบิสซี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและถามว่าอับดีนายเริ่มจำได้แล้วใช่ไหมที่บ่อน้ำนั่นซึ่งบิสซี่เนี่ยก็ได้โยนน้ำให้อิชมาเอลมาดื่มแล้วก็ได้เล่าว่าเราทั้งคู่เนี่ยเคยถูกลักพาตัวมาเหมือนกันและลีเนี่ยก็ได้สอนให้เรารู้จักฆ่าโดยการให้เด็กๆในบ่ออดน้ำอดข้าวพอถึงวันที่ลีพอใจเขาจะโยนขวดน้ำลงไปให้ขวดหนึ่งเพื่อให้เด็กในนั้นฆ่ากันเองเพื่อแย่งน้ำเพียงขวดเดียวและเด็กที่รอดชีวิตก็คืออิชมาเอลบิสซี่เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าให้อิชมาเอลกลับไปแล้วเขาจะไว้ชีวิตแต่อิชมาเอลต้องการที่จะเข้าไปช่วยไอรีนอยู่แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ซัดกันนะครับบิสซี่เนี่ยก็ได้ใช้ไม้เหล็กเป็นอาวุธระยะประชิดซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบกว่าจนกระทั่งอิชมาเอลเอาไม้เหล็กตีกลับไปที่หน้าของบิสซี่อย่างเต็มแรงทำให้บิสซี่หยุดการต่อสู้ทันทีและเดินไปตายที่ริมหาดซึ่งในตอนนั้นลิกะเนี่ยเขาก็ได้มาถึงพอดีและก็กำลังเดินมาหาอิชมาเอลอิชมาเอลที่แอบอยู่ด้านหลังหินเนี่ยก็ได้ปาทรายใส่เธอทำให้อิชมาเอลเนี่ยแย่งปืนมาได้และจ่อไว้ที่เธอซึ่งลิกะเนี่ยเธอก็ได้ถามว่าอับดีจำเธอได้ไหมหรือว่าต้องเรียกอิชมาเอลและภาพก็ย้อนให้เห็นว่าเธอก็คือคนที่ยิงอิชมาเอลในตอนที่อิชมาเอลกลายเป็นคนทรยศกับลีในตอนนั้นซึ่งอิชมาเอลเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาไม่อยากจะฆ่าคนอื่นอีกแล้วในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเธอเนี่ยก็ได้แอบใช้มีดหันมาฟันที่อิชมาเอลและทั้งคู่ก็ได้เกิดการต่อสู้กันอยู่สักพักและอิชมาเอลเนี่ยก็ได้แย่งมีดของเธอมาได้ทั้งคู่เนี่ยคุยกันอีกครั้งลิกาเนี่ยก็บอกว่าเราเคยฝึกที่นี่กันตอนเด็กๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขที่สุดอิชมาเอลเนี่ยก็บอกว่าเธอสามารถหนีไปจากลีได้เพื่อจะได้ไปใช้ชีวิตอิสระและในระหว่างที่เผลอลิกาเนี่ยก็แอบหยิบปืนออกมาเล็งไปที่อิชมาเอลแต่ตอนที่เธอกำลังจะยิงเธอเนี่ยก็หันปากกระบอกปืนไปทางอื่นซึ่งอิชมาเอลที่มีภาพฝังในใจในวันนั้นที่เขาถูกยิงก็ได้แต่เอามือมาบังตัวเองและปามีดสวนกลับไปปักเข้าที่ท้องของเธอพออิชมาเอลได้สติก็พบว่าลิกาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะยิงเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำให้อิชมาเอลเนี่ยรีบวิ่งไปประคองเธอไว้และเธอเนี่ยก็บอกว่าเราหายกันแล้วนะก่อนที่ลิกาเนี่ยเขาจะตายลงไปนะครับซึ่งในตอนนั้นอิชมาเอลเนี่ยก็ได้โทรไปหาลีและก็บอกว่าเขาจำทุกอย่างได้แล้วลีไม่ใช่ตำนานหรือพ่อและลีเนี่ยก็เป็นแค่ตาแก่ที่รังแกเด็กๆซึ่งลีเนี่ยก็บอกไปว่าก็เพื่อให้เด็กๆพวกนี้แข็งแกร่งขึ้นและยังพยายามเกลี้ยกล่อมให้อับดีกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาที่บ้านนี้อิชมาเอลเนี่ยก็ตอบไปว่าเขาอยู่ที่หน้าประตูบ้านแล้วทางด้านไอรีนก็มีลูกน้องคนหนึ่งของลีเข้ามาจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอและในตอนนั้นมันเนี่ยก็ได้วางปืนเอาไว้แต่น้องผู้หญิงเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไอรีนไว้ทำให้ไอรีนได้โอกาสรีบหยิบปืนขึ้นมายิงแต่ก็ยิงไม่ออกลูกน้องคนนี้เนี่ยก็ได้ใจและพูดเยาะเย้ยเธอไปอีกว่า ยิงปืนแค่นี้ก็ไม่เป็นปืนที่อยู่ในโหมด safety จะทำให้ยิงไม่ออกน้องผู้หญิงเนี่ยก็ได้ใช้นิ้วเล็กๆเปลี่ยนจากโหมด safety ของปืนเป็น full auto หลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ใส่ไม่ยั้งและไอ้งั่งคนนี้เนี่ยก็ได้ตายไปนะครับซึ่งไอรินและน้องก็ได้หนีออกมาจากห้องนั้นแต่ก็ดันไปเจอกับพวกลูกน้องที่ดักอยู่หน้าประตูแต่เธอเนี่ยก็ยิงกระสุนจนหมดไปแล้วในตอนนั้นพวกลูกน้องไม่ทันระวังด้านหลังตอนนั้นอิสมาเอลเนี่ยก็ได้เข้ามาจัดการจนหมดซึ่งอิสมาเอลเนี่ยก็เป็นห่วงเธอมากและถามว่าเธอเจ็บมากไหมทางด้านไอรีนเนี่ยก็คิดว่าอิสมาเอลนั้นเป็นพวกของลีเขาจึงบอกให้หลบไปซะเธอจะหนีไปกับเด็กคนนี้อิสมาเอลเนี่ยก็พยายามจะอธิบายทุกอย่างว่าใช่เธอพูดถูกเขาเคยเป็นพวกของลีแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเขาพยายามจะหนีไปจากพวกนั้นมาตลอดจนมาถึงวันนี้ตอนนี้เธอเคยช่วยชีวิตเขาไว้และอยากจะขอให้เชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งไอรีนที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเธอก็สงบสติอารมณ์ลงนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็กอดกันจนกระทั่งลีเนี่ยวิ่งเข้ามาเปิดจากมุมมืดและโขกหัวไปที่ไอรีนทำให้เธอเนี่ยสลบลงไปลีและอิสมาเอลเนี่ยก็ได้เข้าไปต่อสู้กันอีกห้องหนึ่งซึ่งอิสมาเอลเนี่ยก็ล้มลงลีเนี่ยก็ได้บอกกับอิสมาเอลว่าอับดิแกมันแค่ลูกหมาที่ไม่เชื่อฟังตัวหนึ่งแล้วลิกะอยู่ที่ไหนแกเป็นคนฆ่าเธอใช่ไหมอิสมาเอลเนี่ยก็ตอบไปว่าลิกะเนี่ยตายไปแล้วตั้งแต่ลีดึงเธอขึ้นมาจากในบ่อรวมถึงเด็กทุกคนที่ลีลักพาตัวมาลีเนี่ยก็โมโหมากและตะโกนกลับไปว่าเขาทำทุกอย่างนี้ไปเพื่ออะไรกันเด็กๆทุกคนคือลูกของเขาอับดีเองเนี่ยก็คือลูกของเขาด้วยอิสมาเอลที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็บอกไปว่าทุกครั้งที่ลีเรียกชื่อเขาว่าอับดีแต่เขาไม่ใช่อับดีคนเดิมอีกต่อไปแล้วอิสมาเอลเนี่ยก็ถอดเสื้อออกทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตั้งท่าแล้วการต่อสู้ในศึกพ่อลูกเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับในขณะที่ลีและอิสมาเอลเนี่ยสู้กันอย่างดุเดือดพระเอกของเราเนี่ยก็ได้พลาดท่าโดนถีบจนหัวไปโขกกับกำแพงทำให้ตัวของเขานั้นล้มลงซึ่งลีเนี่ยก็เดินมาบอกว่ารู้ไหมการเลี้ยงดูแกเนี่ยมันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดและมันมีราคาที่ต้องชดใช้รวมถึงแกด้วยอับดีซึ่งลีเนี่ยก็ได้ต่อยไปเต็มแรงแต่พระเอกของเราเนี่ยก็หลบได้ทันทำให้การต่อสู้เนี่ยเริ่มขึ้นอีกครั้งพอถึงตาของอิสมาเอลที่ได้โอกาสเขาเนี่ยก็ได้รัวหมัดไปที่ลีแบบไม่หยุดและจบด้วยการกระโดดต่อยแบบเต็มแรงทำให้ทั้งคู่เนี่ยล้มลงไปซึ่งลีเนี่ยก็พยายามประคองตัวเองขึ้นมาและก็รีบหนีไปด้านนอกอิสมาเอลที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเลยรีบตามไปทั้งคู่เนี่ยก็มาสู้กันข้างนอกอีกครั้งซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้หักแขนของลีและทุ่มเขาลงไปกับกิ่งไม้ในขณะที่อิสมาเอลกำลังจะสลบเพราะเขาไม่มีแรงเหลือแล้วลีเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาและล็อกคอของเขาและก็พยายามดึงเข้ามาหากิ่งไม้และพระเอกของเราก็เหมือนว่าจะต้านไว้ไม่อยู่แล้วนะครับและในตอนนั้นเองไอรีนเนี่ยก็ได้ดึงตัวของเขาออกมาได้ทันและเขาเนี่ยก็หมดสติลงไปและหนังก็ตัดมาที่โรงพยาบาลจาการ์ตาทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังรักษาตัวอยู่ไอรีนเนี่ยก็ได้เข้ามาหาอิสมาเอลที่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาตั้งแต่วันที่สู้กับลีกระสุนที่ฝังอยู่ในหัวของอิสมาเอลเนี่ยก็ถูกเอาออกแล้วและเธอเนี่ยก็ยังได้พูดกับเขาตอนที่ยังไม่ได้สติว่าคุณคุณไหม อย่างน้อยครั้งนี้เตียงก็ดีกว่า แต่อย่าให้เธอต้องรอไปอีกสองเดือนเลย เธอจึงหยิบป้ายข้อมูลผู้ป่วยมาเขียนชื่อว่าอับดี แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ลบออกนะครับ และในตอนนั้นเองมือของพระเอกเนี่ยก็ได้ขยับและพูดกับเธอว่าเธอควรเขียนชื่อเขาว่าอิชมาเอล และหนังเนี่ยก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยซัดกันทั้งเรื่องเลย และผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหาหนังเต็มมาดูกันนะครับ โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสาม คะแนน และได้คะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ